สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับในวันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower Defense X EP ที่ 20 นะซึ่งใน EP นี้นะครับเรา จะมา Evo ครับทำ Ascension ตัวละคร 2 ตัวกันนะครับผม ที่มาจากอัปเดตล่าสุดนะครับ หรือว่าอัปเดต 4 นั่นเองนะครับผมก็ เป็นตัวละครที่ น่าจะ meta อยู่นะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือโหด ใช้ได้นะครับ ก็คือเจ้าโทนี่สตาร์หรือว่าโคโยเต้กับ ดาร์กหรือว่ายามินะครับผม ก็ ของก็ใช้ประมาณนี้ครับ ซึ่งยังไม่ได้อีโวต้องยังอีโวไม่ได้เพราะว่าต้องไปลงก่อนนะครับ ซึ่ง ผมจะเริ่มที่โทนี่สตาร์ก่อนแล้วกันครับ หรือว่าโคโยเต้นั่นเองนะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราหาจากไหนนะ มาจาก จอนของคุณคิโอล่าซึ่ง อันนี้ก็ด้วยนะครับโทนี่ weapon นะครับเฉยเลยกู ส่วนยามินะครับ หาจากแอสตานะครับผม ซึ่ง Magic Book เอาไว้ Evo แอสตานะครับ จาก 3 ดาวเป็น 4 ดาวนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าเก่งไหมนะ ดูตู้ก่อนนะครับ โอเค ทรังมาไหม เห็นไหมทุกคนตอนนี้ ดูที่ เขาเรียกว่าอะไร Pretty นะครับ อันบาร์ผมเนี่ยตัวมีแค่ 30 ครั้งนะครับ หรือว่า กด summon 10 รอบ 3 ครั้งก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เพชรผมเยอะนะครับ ก็ผมกดอีก 3 ครั้งผมก็ได้แล้วนะครับสำหรับ ตัวอันบาวนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็น แต่ว่าตู้ X เนี่ย ผมตู้ X เนี่ย น่าจะเป็นสไปเดอร์บอลนะ เพราะว่าตู้ Y มันเป็นโคคุชิโบใช่ไหม โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาอุนก่อนนะ เพราะว่าอุนเราเคยลงมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงด้วยนะครับ ซึ่งผมจะลงแค่อันที่2นะ ซึ่งอันแรกผมจะไม่ดู ผมจะไม่ลงให้ท่านผู้ชมดูนะ เพราะว่าผม เคยลงไปแล้วนะ ผมจะข้ามมาที่2เลยนะ แล้วเดี๋ยวอันแรกผมจะไปลงหลังไมค์นะ เอ้ย ไปลงตอนตรงนี้เสร็จ ซึ่งมันใช้ทั้งหมด 5 อันนะครับผม ก็เป็นธาตุสีฟ้านะครับ ซึ่งใช้สีเขียว ซึ่งสีเขียวรู้อยู่แล้วนะครับ มีอยู่ตัวเดียวแน่นอนนะครับ ก็คือคุรามะนั่นเอง ตัวละครที่เก่งที่สุดตลอดกาลของสีเขียวนะครับผม โอเคนะครับ ผมได้ดู มาแล้วนิดนึงนะ หมายถึงว่าก็คือให้มัน กดก่อนเล่นนั่นแหละ แม่งเป็นเหี้ยอยู่โคตรปิงเลยทุกคนวันนี้แม่งแบบปิงมากเลย มันเล่นไม่แทบจะไม่ได้เลยโหลดนานมาก โหลดแบบเป็นนาที2นาทีเลย ดูดิโคตรปิงเลยนะ แหลกด้วยครับ ก็กด toggle gate ไปก่อนนะ แล้วก็กด อันนี้กดไป ซึ่งมันต้องใช้คิรัวกับทุน และไม่ใช่คิรัวกับคุรามะนะ เพราะว่า แล้วก็ปรับเป็น Full AOE นะ เพราะผมจะไม่ได้เปิดออโต้ไว้นะครับ ก็ปิดไปก่อนนะ เพราะว่า ดูท่าน่าจะยากอยู่ อันนี้เลยนะ Aspect อะไร 25% to dodge attack หมายถึงว่ามีการหลบการโจมตีด้วยเหรอ ตัวที่ตันก็ปล่อยไปนะไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรไม่ต้องทำอะไรมันก็ได้นะ ปล่อยไปมัน จริงๆก็น่าจะ ให้มันมีตัวแบบเขาเรียกว่าไง ให้มันแบบ เขาเรียกว่าไงวะ แบบล่อตันอ่ะเรียกว่าล่อตันใช่ไหม แต่ก็ ถือว่าค่อนข้างโอเค ชิล โอเคครับในรอบนี้ผมจะเพิ่มตัวละครอย่างโคคุชิโบเข้ามานะครับเพราะว่า ก็รอตันอะ auto ไปเลยกด skip เลยก็ได้โอเค ไหนที่มันเป็น full แล้วก็ไม่ต้องกดนะ นี้ยังไม่ full ก็กดไปก่อน แต่การที่มีโคคุชิโบมันทำให้ skill กดของตัวนี้มันมาไม่ทัน อ้าวไอ้เหี้ยโดนตันหมดเลย จริงมันเดินอะไรกันมันก็จะโดนตันนะจริงมันต้องแยกกันออกด้วย แต่คิโลมันไม่ค่อยโดนนะ แต่คนนี้ก็กด skill ก็ได้นะกดไปก็ได้ สีม่วงเหมือนกันก็ตีสีเขียวได้อยู่ ดูดิโดนตันนะถ้ากดไม่ได้คือโดนตันนะใส่ที่ท้ายไว้ก่อนเลย ค่อนข้างชิวทุกคนใช้5อันก็ลงไป5รอบชิวมาก นะครับผมเพราะมันตันไม่ใช่120วิอ่ะมันไม่ก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ มันพอทนได้อยู่ จบละ เห็นไหม1 นาทีครึ่ง มี2อันละ โอเคครับมาที่เราลงของ โคโยเต้เสร็จแล้วนะครับผมเปลี่ยนเน็ตแล้วเป็นเน็ตมือถือครับมีเน็ตบ้านแม่งโง่มากตอนนี้ นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ All Star ด้วยหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่า มัน บั๊กก็เยอะนะ เชฟเดี๋ยวจะไป เรามาที่เนี่ยตรงออฟฟิศก่อนนะครับแล้วก็เดินมาด้านหลังนี่เลยนะทุกคนจะมี แอสตานะครับผม นี่ นะครับผม ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด2อันนะครับซึ่งอันที่เป็นสีเหลืองคือ ผมเคยลงแล้วซึ่งมันเป็นอันแรกซึ่ง สิ่งที่เราจะได้ก็คือ หนังสือครับแต่ว่าถ้าเป็นอันที่2เนี่ยก็จะได้เป็น ดาบนะครับทุกคน สู้กับยามีนะครับต้องใช้สีฟ้านะครับ ในการสู้นะสำหรับ Act 2ส่วน Act 1ก็สีฟ้าเหมือนกันใช่ไหม เอาไอ้เหี้ยเอา โอเคครับผมในมือถือมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะทุกคนมันก็เล่นเกม Roblox ก็ใช้นะแม่งโคตรสวยเลยวันนี้เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ ออตามันเอ๋อทุกคน โอเคซึ่ง มันเป็นสีแดงนะซึ่งผมเคยลงมาแล้วนะทุกคนก็ สิ่งที่ผมใช้ก็คือ address นะครับผม มันมีทางเดียวเหรอวะปกติ ไม่รู้เหมือนกันผมก็จำไม่ได้ละ ก็กดอัพไปนะทุกคน address 3ตัวพอนะทุกคนผมไปทำ skill tree มาแล้วซึ่งผมไปลงแบบ strategic ก็ประมาณนี้ overload กับ ricochet นะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะแต่ว่า ก็เลือกไปแล้วเนาะ ก็เน้น support มากกว่าเน้นแข่งไงก็ตีชิ่งอาจจะทำให้แบบ ตีชิ่งมันอะจริงมันแบบดีกว่าที่ผมคิดไปเยอะนะ ตีชิ่งอะ คิดดูแล้วเกิดว่ามันเป็นแบบการแข่งก็จะแข่งได้หมดเลยไง ซึ่งมันใช้แค่2อันนะทุกคนแต่ว่ามันมี3 wave ก็ถ้าเราอยากให้มันแบบง่ายขึ้นเราก็แค่เติมตีเข้าไป หรือมันก็จะวางหนึ่งขาวก็ได้แล้วแต่นะ หรือแม้กระทั่งไอ้ โคโยเต้ก็ยังได้นะทุกคนเพราะมันก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันซึ่งมันก็มาลงอันนี้ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ผมเริ่มงงครับเริ่ม ไม่ไหวกับออตาละ แม่งเอ๋อทุกคนผมว่าทำไมเกมมันคนเริ่มน้อยมันก็เพราะงี้แหละ นะก็ การที่กูจะเล่นได้คือกูต้องเล่นในโทรศัพท์เนี่ยแล้วโทรศัพท์กูมันแบบมันเศษเหล็กอ่ะมันจะขยะมันจะเป็นเศษขยะแล้วเนี่ยมัน เนี่ยเอาหูเยอะโคตรแหลกเลย แต่ว่าก็ครบแล้วทุกคน2เล่มครับเราจะไปลง อันสุดท้ายกันนะครับหรือว่าเป็นดาบของยามินะครับทุกคน โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือ Act 2นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะยากง่ายแค่ไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะยากอย่างแน่นอนและผมก็ลืมปิดเอฟเฟกต์โอ้ โอ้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 ตัวไหนที่กด จะกดได้กดไปก่อนนะ อ้าวเหี้ยไม่ตายก่อนดิ อุ้ยง่ายว่ะ อุ้ย โอเค โอเคตีมันไปตีมันไปก่อน แล้วผมจะวางซีใกล้ไปนะเพราะมันไม่ตี พอมันถึงทางมันก็ไม่ตี โอเคครับผมก็ง่ายประมาณนี้เลยครับแม่งง่ายกว่าไอ้โคโยเต้โคโยเต้แม่งตันหน้าเกลียดชิบหายอันนี้มันไม่ค่อยตันเท่าไหร่หรือเป็นเพราะว่ามันมีดอทก็ไม่รู้ ตีผมมันโหดไง ผมจะ วางซีกออกนิดนึงซึ่ง ทั้งแอตตาแล้วก็ยามิแม่ง เป็นสีแดงนะก็เลยใช้สีฟ้าได้เลย ก็เลยใช้เมตาเก่าของ ที่ลงไทออ2ก็มาช่วยครับก็คือ แอดเดส ซีกแล้วก็หนวดขาว แต่ว่าหนวดขาวมัน ไม่ค่อยได้ใช้อะ ใกล้ๆก็ให้ไอเดตีไกลๆก็ให้ไอเวนนี่ตีนะทุกคน กูสตัน30 วิก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่เท่าไหร่ แต่ผมเป็นระยะเดี๋ยวมันก็เลย โอ้โหสัตว์มันไม่ตันตัวที่มันกด skill ไปแล้ววะ เห็นไหมมันตันซีผมไม่ได้แล้วดูวงอย่างกว้างดู ซีผม เรียบร้อยฮะ easy มากทุกคนโคตรง่าย เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราลองใช้หนวดขาวดูนะดูซิว่ามันจะ easy ไหม แอบเสี่ยงนะใช้หนวดขาว เสี่ยงแพ้ดิไม่ใช่หรอกลองดูก่อนผมมันไหวทุกคนลองดูก่อน เดี๋ยวเรากดโอเค ไม่อยากกดขาวแม่ง skill แม่งเบอร์ด้วยแม่ง lag แต่มันตีช้าดิ เดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อนเอาลองดูก่อนนะว่าเราจะสามารถใช้วิธีไหนในการจัดการได้บ้างแต่ผมคิดว่า แค่นี้ก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวผมจะตัดกันมาตอนนี้ครบแล้วแล้วกันนะขี้เกียจละคลิปมันยาวเกินละ โอเคครับตอนอย่างที่เราลงครบนะครับแล้วก็ถึงคราวที่เราจะต้อง evo แล้วนะครับผมก็ มา2ตัวนะครับผมโทนี่สตาร์คหรือว่าโคโยเต้นั่นเองนะผมก็ กดได้เลย นี่โคตรเท่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม ยามินั่นเองนะครับผมก็ อย่าลืมไปหาดาบวันนี้ด้วยนะทุกคนไม่ได้พูดไว้นะลืม ก็ เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไว้ลงไทอัล2แบบเรชิสแล้วก็ ไม่ว่าลืมละ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะ อาจจะต้องหาแบบพวก ชนะธาตุลงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันชนะธาตุสีเขียวก็ไม่ต้องรู้ว่าสีเขียวจะทำยังไงให้มันผ่านนะเดี๋ยวไปรีวิวตัวละครกันเลยดีกว่า โอเคครับผมจะเริ่มจากการรีวิวโทนี่สตาร์คหรือว่าโคโยเต้ก่อนนะซึ่งนี่ครับผม เดี๋ยวไปก่อนนะ1ขั้นซึ่งก็ตีไวนะครับผมตีไวมากแล้วก็ damage ค่อนข้างดี ยิงกับเป่าโป้งโป้งโป้งเลย โอเคผมไปถึงขั้นนี้ก็จะเปลี่ยนนะผมเป็นไรกันนะทุกคนตีนานขึ้นแต่ว่า damage เยอะขึ้นแบบ เยอะมากแล้วก็ระยะก็สั้นลง โอเคลองดูก่อน บูมเป็นลายนะทุกคน น่าจะยิงหลายฮิตขึ้นนะ โอเค ต่อไปเป็นท่ากันบลัสเมทาเลล่าเหรอ damage ลดลงระยะดีขึ้นมากแล้วก็ตีไวขึ้นนะทุกคนก็ยังเป็นลายเหมือนเดิม อ๋อยิงรัวโคตร โอเคผมตัวหนึ่งเกือบ60,000เลยนะถือว่าค่อนข้างแพง โอเคครับผมในความคิดผมนะ ถ้าเป็นโคโยเต้ผมคิดว่า เล่นระยะ นะผมเล่นเป็น additional ก็ดีนะ แล้วก็ให้มันมีหลบนิดนึงก็ยังได้นะทุกคน ถ้าไปลง ไทอ2นะ อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีในการลงไทอ2ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปลอง adapt ดูนะ ก็ให้เดาได้คิดก็คงจะเป็นแบบพวกต้นไม้แบบ speed นั่นแหละทุกคน นะก็แบบ หรือจะเอาเป็น damage ก็ได้แต่ว่า damage มัน 36,000มันไอ้36,000มันก็เยอะนะ ดูดิแล้วมันก็ตีรัวๆเลยดูดิ มันน่าจะตีทีละ10ฮิตป่ะผมไม่รู้นะทุกคน ส่วนหนึ่งที่ damage มันเยอะอาจจะเพราะเป็นมีแบตลาเลอร์ทุกคน ก็คงจะเป็นหรือจะเป็น damage ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวไปเวทแล้วดูอีกทีนึงทุกคน นะ ก็ผมเชียร์ว่าเป็น speed แล้วกันนะ speed แล้วก็เล่นแบบ additional อะไรก็ try เอา นะครับ โอเคครับผมต่อไปจะเป็นยามีครับทุกคนซึ่ง passive มันก็คือ Black Flame ซึ่ง มัน Black Flame นี่คือถ้ามัน stack เต็มนี่คือมันทำ damage คูณ2เลยนะ ดาไปก่อนนะทุกคนก็ถ้าแรกกันฟันแบบปกติซึ่งมันกระจอกมาก ท่านี้ตีไวขึ้นนะทุกคนแล้วก็ แจกจ่าย Black Flame โอ้โหแม่งโหดจัดแต่ละตัว โอเคครับผมก็ ไปดูท่าต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนก่อนที่เราจะแพ้นะ แต่ไม่ใช่สแลชอ่ะ กดอัพไปเลยท่าสุดท้ายละ ก็เป็นการผ่ากลางเข้าไปทุกคน โอเคสรุปแบบไวๆก็คือ ตอนนี้ก็ Black Flame ใช่ไหมก็ เล่น speed ก็ได้ก็ดีหรือระยะเอ้ยผมว่าระยะแล้วก็เล่นแบบไออะไรนะ มันเรียกว่าไงทุกคนตีเบิลอะ เพราะมัน Black Flame ใช่ไหมถ้ามันตีเบิลอะมันก็โดน Black Flame ทั้งวงเว้ย มันอาจจะเป็นอะไรที่คุ้มก็ได้นะทุกคนแล้วก็ Ricochet เหมือน S ตีเบิล2แล้วก็ นั่นแหละ โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย